พามาเบิ่งบักม่วงหน่วยงามๆ ค่ะพี่น้องค่ะ มะม่วงผลไม้ไทยเรานี่แหละค่ะ แล้วก็หมากสีดาหรือว่าหมากฝรั่งนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ ค่ะ มะม่วงก็แซ่บๆ นี่หมากสีดาฝรั่งนะคะ กรอบมากๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ปลอดสารพิษด้วยค่ะ ฝรั่งแบบเนื้อฟูมากๆ เลยค่ะ หมากสีดาเฮานะคะ อันนี้ก็บักม่วงเพื่อนบ้านเอามาให้เด้อค่ะเด้อ หมากสีดานี่ก็เพื่อนบ้านเอามาให้ แล้วก็บักม่วงเพื่อนบ้านก็เอามาให้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ หน่วยงามๆ ค่ะพี่น้อง ยายไหมก็ขอบคุณพี่น้องข้างบ้านหลายๆ ที่เอาผลหมากรากไม้มาให้ยายไหมอยู่เรื่อยๆ เลยค่ะ ฝรั่งนี่ก็หมากสีดานี่ก็เพื่อนข้างบ้านน้องเจี๊ยบเอามาให้ ขอบคุณน้องเจี๊ยบค่ะ ฝรั่ง เพิ่นบอกว่าฝรั่งปลอดสารพิษเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็เนื้อฟูมากๆ หวานมากๆ ค่ะ อร่อยมากๆ เลยฝรั่งอะค่ะ เอามาให้ยายไหมกินไปลูกสองลูกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ ค่ะ เขาเรียกว่าฝรั่งออร์แกนิกนะคะ แซ่บค่ะพี่น้อง บักม่วงนี่ก็ข้างบ้านเอามาให้ค่ะ ขอบคุณพี่วิเชียรมากๆ ค่ะ ที่เอามาให้ยายไหม นี่ค่ะ บักม่วงหน่วยงามๆ ค่ะพี่น้อง ยายไหมก็กินไปหลายลูกแล้วค่ะ อันนี้รอให้มันสุกค่ะ ยายไหมชอบกินสุกๆ หน่อย ห่ามๆ ตรงตูดมันค่ะ เหลืองๆ นิดๆ จะอร่อยค่ะ จะหวาน บักม่วงค่ะพี่น้อง บางคนก็ชอบกินดิบ ยายไหมก็ชอบกินตูดเหลืองๆ นิดๆ มันสิหวานๆ หัวมันออกเปรี้ยวนิดๆ นะ แซ่บพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณลุงกับป้าข้างบ้านด้วยค่ะ ที่เอามะม่วงมาให้อีกค่ะ ยายไหมก็มาถ่ายผลหมากรากไม้ให้เบิ่งสักหน่อยค่ะ มื้อนี้ค่ะพี่น้อง บ่มีอาหารการกินค่ะ มื้อนี้ก็จะเป็นผลหมากรากไม้ค่ะพี่น้องจ๋า สลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะ ขอบคุณทุกๆ แรงใจที่เข้ามาให้กำลังใจยายไหม ขอบคุณทุกๆ คนค่ะ ยายไหมพามาเบิ่งมะม่วงค่ะ หรือว่าบักม่วงค่ะ เขียวเสวย แล้วแต่พันธุ์มันค่ะ บางทีก็มีเขียวเสวย น้ำดอกไม้ มะม่วงสีทองอะไรพวกนี้ต่างๆ ค่ะ อร่อยทุกมะม่วงค่ะ ยายไหมชอบนะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วขมิ้นหรือว่ามะม่วงแก้วอะไรพวกนี้ ยายไหมก็ชอบค่ะ แซ่บๆ ทั้งนั้นค่ะ บักม่วงค่ะ พี่น้องจ๋า ฝรั่งนี้ โอ้โห บอกเลยว่าแซ่บมากๆ กรอบมากๆ หวาน แล้วอร่อยมากๆ แล้วก็ไร้เม็ดด้วยค่ะ อร่อยค่ะ แซ่บค่ะ ถ้าเรากินฝรั่งกินที่มันเนื้อฟูๆ อร่อยๆ นี่ติดใจนะพี่น้องค่ะ บางครั้งเราไปซื้อที่เขาปอกไว้แล้ว สับๆ ไว้ในถุงค่ะ เราเอามากินแข็งๆ พี่น้องค่ะ ทำให้เราไม่อยากกินฝรั่งค่ะ เจอเนื้อแข็งๆ บ่มักเลยค่ะ นี่แก้วมังกรยายไหมซื้อมา เดี๋ยวยายไหมจะมาปอกให้ดูค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอพี่น้องร่ำรวยสุผู้สุคนนะคะเด้อ ไปก่อนค่ะ แก้วมังกรลูกใหญ่ๆวันหลังยายไหมจะมาปอกให้ดูค่ะ สวัสดีค่ะ